สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ นะครับของคอมพิวเตอร์ที่เป็นรูปแบบของ All in One นะครับก็คือจะเป็นเครื่องพร้อมจออยู่ในตัวเดียวกันนะครับวันนี้จะมากับยี่ห้อ Lenovo นะครับผมขอดูรุ่นก่อนนะผมยกให้กล้องดูไม่ได้มันหนัก ข้างๆนี้แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวขออ่านรุ่นก่อนเนาะนี่ไงเป็น Product Family ideacentre AIO ห้าหนึ่งศูนย์ อ่ะ มานี้เดี๋ยวผมคว่ำ เพื่อนๆดูแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์กันเลยเนาะ อ่ะอันดับแรกนะครับเราต้องคว่ำเครื่องลงก่อน ก็เวลาคว่ำนะครับสังเกตใต้โต๊ะด้วยว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมันไปกดจอแตกนะครับจอมีปัญหาอันนี้เป็นฟองน้ำเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นไอเนี่ยที่เขาเอาไว้ปู เล่นโยคะนะครับมันก็นิ่มๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ตัวเครื่องนะครับจะเป็น i5 หนึ่ง เท ฮาร์ดดิสก์ แรม สี่ กิกนะครับเราจะทำการงัด ด้านล่างนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้มันจะเป็นกรอบยกขึ้นมาชิ้นสองชิ้นนะครับตรงนี้ชิ้นบนนี่ชิ้นล่าง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่าแล้วก็ค่อยๆเอาออกจากขานะครับส่วนตัวฮาร์ดดิสก์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เพราะว่าลูกเก่าเขา รอบตกแล้วก็ติดสีนะครับแล้วก็ใช้มาหลายปีแล้วเขาอยากจะเปลี่ยน เราทำการดึงอย่างนี้นะครับ อ่ะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็น แล้วผมกลับ กลับกล้องให้นิดนึงนี่นะครับ บีบหากันแล้วก็ดึงแค่นี้ ยกขึ้น ระวังขั้วด้วยนะครับตรงนี้จะมีสายซาต้านี่แบบนี้นะครับ ถอดออกได้แล้วก็เพื่อนๆคนไหนจะอัพแรมนะครับอยู่ๆช่องนี้ใช้วิธีการแงะตรงนี้ นี่ มันจะเป็นฝา แผ่นเหล็กอย่างนี้นะครับจะใส่ได้อีกหนึ่งช่องนะครับเป็นแรมขนาดเดียวกับโน้ตบุ๊ก แรมของเขาเป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับบัส สองพันสี่ เนาะใส่ได้อีกตัวหนึ่ง แต่ใน เคสนี้ลูกค้าจะเปลี่ยนแค่ฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิม โอเคฮาร์ดดิสก์ที่เราจะใช้วันนี้เป็นของ ดับเบิลยู ดี หนึ่ง เท นะครับเป็นของใหม่อันนี้ผมแกะออกมาแล้วรอที่จะใส่อันนี้นะครับทีนี้ตัว bracket มันเนี่ยเขาจะแปะ อันนี้มาเนาะ มันจะมีหัวน็อตยึดอยู่สี่ตัวนะครับ แกะ เทปออกก่อนนะฮะ เราก็ใช้นิ้วนะครับ ดึง ดึงออกง่ายๆเลย นี่ สังเกตด้วยนะครับว่าเขาใส่ด้านไหนเนาะ เดี๋ยวจะลืม แวบ นี่ด้านเดียวกันใส่เข้าไป แล้วก็เอาหมุด ยึดเหมือนเดิม ตัวนี้มันยางมันขาดอะเนาะ ยางตรงที่รองน็อตหมุดนะครับ เราก็อาจจะเอาเทปใสนะครับ หรือเทปกาวมาแปะให้มันแน่นสักนิดก็ได้ กันมันหลุด แต่จริงๆมันก็ไม่หลุดหรอกเนาะ ทีนี้เราก็จะเสียบเข้ากับ เครื่องนะครับ แล้วก็วางลงที่เดิมนะครับ แล้วก็ดันเข้า แค่นี้ อ่านะครับ หลังจากเราใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้ว เราก็ปิดฝา กลับคืนให้เรียบร้อย แล้วก็กดด้านล่างลงให้มันดังแกรบนิดนึงให้มันเข้าล็อก ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องกดจนเต็มแรงมากนะครับ ค่อยๆไล่เอา จนมันสังเกตว่ามันสนิทกันแล้วนะครับ อ่า สังเกตขอบตรงนี้นะครับ ขอบ อ่า ตอนที่เรางัดครั้งแรกนะครับ มันจะสนิท แบบนี้เนาะ โอเค นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ ให้มันสนิทกันนะครับ มันก็เริ่ม อ่า นี่สนิทแล้ว ประมาณนี้นะครับ เราก็มาลงโปรแกรมใช้งานติดตั้ง Windows นะครับ ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยจะใช้เวลาเปิดเครื่องเท่าไหร่เนาะ อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับว่า จะใช้เวลากี่วินาทีนะครับ กดเปิดเลยครับ อ่ะถึงหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งนาทีนิดๆเนาะก็เดี๋ยวผมจะทำเวลาไว้นับไว้ให้นะครับในคลิปเพื่อนๆก็ดูเอาตามนั้นเลยนะครับ อ่ะนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับขั้นตอน การเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ของ All in One Lenovo นะครับ ก็รุ่นอื่นๆก็จะทำคล้ายๆกันบางรุ่นก็จะมีน็อตบางรุ่นก็ไม่มีน็อตนะครับแรมก็เพิ่มได้นะครับไม่ต้องขันน็อตแม้แต่ตัวเดียว อัปเกรด เอส เอส ดี แรมได้แต่ว่า ลูกค้าเขาต้องการใส่เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับผมก็แนะนำเขาแล้วเขาไม่ได้รีบไปไหนนะครับเขาอยากเก็บข้อมูลเยอะซะมากกว่า โอเคก็สำหรับคลิปนี้หากใคร ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยหากมีประโยชน์อย่าลืม ฝากเพื่อนๆดูต่อกันด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับจะถึงพันแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ